สุดยอดเลยครับผม นี่ เฮ้ย ดูพี่น้อง โอ้ย
ได้ยังไงนี่
โอ้ บ่วงดีดนะครับเนาะ นี่ โอ้ ติดคอเลยพี่น้อง จะเอาออกไงนี่
เอาออกไงนี่
โอ้ ออกไม่ได้ดอก หนึ่งในล้านครับพี่น้อง มีใครเจอด้วยพี่น้องด้วย โอ้
พี่น้อง ใครเคยเจอคอมเมนต์บอกกันนะพี่น้องเนาะ ผมกำลังเคยเจอครับ เกิดมาใส่กับดักใส่บ่วงนี่
เต่าตุ้ม ครับผม ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ก็มาพบกับน้ากรทัพราชคือเก่าพี่น้อง ก็วันนี้มาจะพาพี่น้องไปดูกับเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ ดักไว้ 10 หลัง ก็ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้อง เพราะว่ามาดักตอนคืนเนาะ ก็ถ้าไม่มีตัวมีแต้มก็ถือว่ามาดูบรรยากาศแล้วพี่น้อง เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยเนาะ เคยมาปักเบ็ดแล้วก็เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ก็ชกมาหาบ่าวฟรีสไตล์พี่น้อง ก็เมื่อคืนนี้ก็ไปส่องหนูเนาะ ก็ได้หนูตัวหนึ่งพี่น้องมาทำกับข้าวกิน ก็เดี๋ยวไปดูกัน ไปลุ้นกันเนาะพี่น้อง ไปดักทิ้งไว้เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้อง อ่ะ มาแล้วครับเนี่ย บ่าวฟรีสไตล์พี่น้อง ตัวเป็นๆ เลยครับผม นี่ครับ
สวัสดีครับ พยายามกับดักหนูครับพี่น้องผม ลุย
ไปพี่น้อง ไปดูกันครับ ไปลุ้นเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้อง ไปดักทิ้งไว้ 10 หลังเนาะ มาหาบ่าวฟรีสไตล์ตอนมืดแล้วพี่น้อง อ่ะ ไปดูกันครับผม ไป อ่ะ ไปลุ้นของบ่าวฟรีสไตล์ก่อนพี่น้อง บ่าวฟรีสไตล์ไปดักทิ้งไว้เนาะ ไปดูกันพี่น้อง มีตัวมีแต้มไหม โอ้ เข้าป่าพี่น้อง ไม่เข้าไปหรอกพี่น้อง รอดูอยู่ข้างนอกนี่แหละ รอลุ้นกับบ่าวฟรีสไตล์อยู่ข้างนอกพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ พี่น้อง สวยงามนะครับ นี่ เอ้า เข้ามาดู นี่เนาะ โอ้ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้พี่น้อง นี่ โอ้ น่ามีหนูนะพี่น้องเนาะ อ๋อ ไม่มีตัว รายงานมาแล้วพี่น้อง บ่มีตัวเพิ่นว่า เอ้า ลุ้นหลังต่อไปพี่น้อง อ่ะ พี่น้องกัน มาดูกันครับพี่น้อง แล้วก็ดักไว้นี่เนาะ เส้นหัวคะน้านี่พี่น้อง ป่ายาคานี่ ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มไหมพี่น้อง
ครับผม ก็สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม
เดี๋ยว แล้วก็ดักตรงไหน โอ้ เห็นไหมน้อยเนาะ
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง
ไปตามดูกันพี่น้อง นครว่านครใส่ไว้สามหลังนะ ไม่ได้หมายไว้ด้วยพี่น้องเอ๋ย
ขึ้นกับไก่บักยักษ์ใหญ่ตัวหนึ่งครับผม ไปเฮ็ดกับข้าวอยู่
นครใส่ตรงนี้พี่น้อง
ตอนเช้านี่มา
โอ้ นี่ ไม่โดนพี่น้อง นี่น้ากรหมายไว้เนาะ หลังหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวน้ากรขออนุญาตจัดการก่อนพี่น้อง เก็บก่อนพี่น้อง น้ากรดักไว้ตรงนี้แหละ สองหลังพี่น้อง ก็มันเป็นรูเก่าพี่น้อง บ่าวฟรีสไตล์มาดูไว้แล้ว เจ้าของเลยมาดักเนาะ รูงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าไม่รู้จะมีตัวอยู่ไหม ดู ตอนเขายังไม่เกี่ยวข้าวพี่น้อง ดูทางมัน ดูมันวิ่งเนาะ
คลองนี่สวยอะ
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ไปดู ไปหารูเด้อ โดนแน่นอนพี่น้อง โดนกับเหล็กน้ากรแน่นอน เดี๋ยวดูก่อน โอ้ นี่กับผาพี่น้อง โอ้ย ดีดเข้าไปในรูเลยพี่น้อง อู้ ดู อู้ ดู เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้ นี่พี่น้อง โอ้โห พี่น้องเอ้ย เอ้ย
ติดขา ติดขา
เอ้ย พี่น้อง โอ้ หนึ่งแต้มพี่น้อง เอาแล้ว นี่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้โห หายไปหลังนึงพี่น้อง เดี๋ยวไปดูกัน ไปตามดูกัน ไม่รู้ น้ากรดักไว้ แต่ว่ามันหายไปหลังนึงน่ะ ฮะ เดี๋ยวเข้าไปดู
ดักไว้ตรงไหน
ดักไว้ เดี๋ยว น้ากรขออนุญาตจัดการตรงนี้ก่อน เอ้ย ตรงไหนวะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ย หลังนี่ไม่โดน ไม่โดน ไม่โดน นี่ นี่ โอ้โห พี่น้อง โอ้ย นี่ ไม่อยู่พี่น้อง แต่ว่าหลังนี่ โอ้โห สุดยอดเลย อื้อหือ ติดขาพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยเลย เอา ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง เอ้ย โอ้โห แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปพี่น้อง ไปครับผม ไป อ่ะ พี่น้อง ปากรูเนียนๆ พี่น้อง <coughs> ไม่รัดเลยพี่น้องเลย นี่ แต่ว่า <coughs> น้ากรยิงเมื่อคืนนี่พี่น้อง นี่ โอ้ นี่กับเหล็กหลังหนึ่ง นี่พี่น้อง ว่ากับเหล็กมันทำไมดักหมดเร็วต้องไปเนาะ รูเนียนๆ เลยพี่น้อง นี่ ตรงนี้ด้วยพี่น้อง น้ากรยิงเมื่อคืนนี่พี่น้อง เอาไปกินแล้ว นี่รอยมัน น้ากรยิงช่องนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ แล้วก็มาขุดเอาตรงนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่าวฟรีสไตล์เมื่อคืนนี่ ไปดูคลิปเต็มเนี่ยของบ่าวฟรีสไตล์เลยพี่น้องเด้อ นี่ น้ากรขุดตรงนี้แหละเมื่อคืนนี้ได้ไปตัวหนึ่งพี่น้อง พอได้ทำกับข้าวเนาะ ใต้ต้นกาดพี่น้อง นี่ น้ากรเรียกต้นกาดเนาะพี่น้อง ต้นกาดใหญ่หรือว่ายางนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ พี่น้อง ก็เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปพี่น้อง ว่าจะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหม เอา ไปต่อครับผม อ่ะ พี่น้อง ไปดูกันต่อครับผม ก็ไม่รู้จะมีตัวมีแต้มเพิ่มไหมพี่น้อง การหาอยู่หากินเนาะ แบบนี้แหละพี่น้อง <coughs> บางครั้งก็ได้ บางครั้งก็ไม่ได้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มีตัวแต้ม มีแต้มเพิ่มมาแล้ว ลองไว้แล้วพี่น้อง ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็เป็นลูกมันเนาะพี่น้อง ไม่ถือว่าเป็นลูกรุ่นแรกเนาะ รุ่นแรกรุ่นสองก็ไม่โตเท่าไหร่พี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อพี่น้อง ไปครับผม ไปลุ้นกันเลยครับ พี่น้อง บ่าวฟรีสไตล์ลำแล้วเนาะพี่น้อง บ่าวฟรีสไตล์เนาะพี่น้อง สงสัยเรียบร้อยแล้วแหละพี่น้อง อ๋อ ไม่ได้พี่น้อง เอาไปลุ้นของน้ากรดีกว่าพี่น้อง เหลืออีกหกเจ็ดหลังเนาะ พี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับผม เนาะ น้ากรดักไว้ฝั่งป่าเขาฝั่งนู้นพี่น้อง สองหลังเนาะ แล้วก็มีบ่วงบ่าวฟรีสไตล์หลังหนึ่งพี่น้อง มันขึ้นแนวเชิงป่าเขาเลยพี่น้อง มันอาจจะมีตัวนะ น้ากรว่านะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากินเหยื่อหรือเปล่าพี่น้อง ก็เชิงป่าเขาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ น้ากรจะพาลงไปดูพี่น้อง อ่ะ ไปดูกันครับผม โอ้โห บ่าวฟรีสไตล์ดักไว้พี่น้อง เป็นบ่วงดีดเนาะ แต่ว่าก็ไม่โดนพี่น้อง น้ากรดักไว้ช่องนี้ โอ้ ใส่ปูก็ไม่โดนพี่น้อง นี่ น้ากรปูใส่ไว้เนาะ อ่ะ นี่ก่อนขออนุญาตจัดการเนาะพี่น้อง แล้วจะถ่ายให้ดูหลังที่โดนเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ไปดู บ่าวฟรีสไตล์ร้องกากๆ อยู่พี่น้องเอ้ย บ่ติดหนูว่ะ น้ากรให้บ่วงดีดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ให้บ่าวฟรีสไตล์มาดักก่อน เพราะว่าน้ากรก็ตามมาทีหลังเนาะ เอา เดี๋ยวไปดูกัน ไปดูกันพี่น้อง เอา ไป ฮะ
ติดเต่า
ฮะ ติดเต่า โอ้ ตาย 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 ตายแล้ว โอ้ ไหน
ไปได้ครับผม
โอ้ เอาไปดูดูพี่น้องเอ้ย ร้องอากอากอยู่พี่น้องเอ้ย ไหน
ไปเอาออกไหนเนาะบาดนี้
เดี๋ยว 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 ขอดูก่อน โอ้ นี่บ่าวฟรีสไตล์ โอ้
นี่
โอ้ โอ้โห สุดยอด อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง
ขอปลดก่อนครับพี่น้องผม
เอ้า โอ้โห จับตัวขึ้นมาก่อน
แล้ว
เอ้า โอ้ เอ้า มายังไง โอ้ เต่าตัวเมียอย่างใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห เป็นโลเลยพี่น้องเอ้ย เต่าตัวนี้ สุดยอดเลยครับผม นี่ อ่ะ เฮ้ย ดูพี่น้อง โอ้ย
ได้ยังไงนี่
โอ้ บ่วงดีดนะครับเนาะ นี่ โอ้ ติดคอเลยพี่น้อง จะเอาออกไงนี่
เอาออกไงนี่
โอ้ ออกไม่ได้ดอก หนึ่งในล้านครับพี่น้อง มีใครเจอด้วยพี่น้องด้วย โอ้
พี่น้อง ใครเคยเจอคอมเมนต์บอกกันนะพี่น้องเนาะ ผมกำลังเคยเจอครับ เกิดมาใส่กับดักใส่บ่วงนี่
อื้อหือ เต่าตัวเมียพี่น้องนี่ ดูดิมัน นี่เด้อ นี่ ตรงนี้มันจะอ้วนอุ้มๆเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อ๋อ
เอ้า เดี๋ยวผมสิให้นกรปลดครับผม เดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่ง
เอ้า เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะปลดได้ไหมเนาะ เพราะว่ามันเป็นบ่วงดีดพี่น้อง ติดเข้าไปในคอลึกเลยครับพี่น้อง เอา แล้วก็ขออนุญาตปลดก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง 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 ผมจะปลดยังไงพี่น้อง โอ้ หนึ่งในล้านครับพี่น้อง หนึ่งในล้าน โอ้ ปลดไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย โอ้ มันเข้าไปยังไงจะปลดได้นี่ แต่ดีๆ แถมยังไม่เอาคอออกเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ดึงมา โอ้ ปลดไม่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ตาย นี่
ตัด
คีมมีไหม เดี๋ยวมาอีก
มีก็อยู่อย่างนี้อยู่รถ
คีมก็อยู่ในกระเป๋าอีกลูกหนึ่ง เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง โอ้ โหดร้ายเกิน คนไม่ค่อยเต็มบาทอย่างนี้แหละพี่น้อง จะได้ของแปลกๆครับ โอ้
โอ้โห
เอา พี่น้องก็จะปลดแต่บ่วงแหละ ออกพี่น้องเอ้ย แล้วก้อนก็จะปลดแต่บ่วงแหละพี่น้อง นี่ ปลดออกแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่ายังติดคออยู่ มันจะเอายังไงออกพี่น้องเอ้ย
ตัดออกเลย
โอ้
เดี๋ยวเอาไปตัดออก
อ่ะ ไปลุ้นบ่วงหลังต่อไปพี่น้อง ไอ้กับเหล็กเนาะ หลังต่อไป ไปครับผม โอ้ย เฮ้ย สิ่งที่ไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดเนาะพี่น้องนี่ กับบ่าวฟรีสไตล์พี่น้อง โอ้โห เรียบร้อยพี่น้องครับผม เอา การหาอยู่หากินอย่าดราม่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ
ผลงานเราได้แต้มหนึ่ง ผมก็ได้แต้มเดียวพี่น้อง
อ่ะ ยังเหลือกับเหล็กอีกพี่น้อง เดี๋ยวน้องกรจะพาไปลุ้นต่อเนาะ ได้ไม่ได้น้องกรจะถ่ายดูพี่น้อง นี่ เอ้ย เฮ้ย โอ้ บ่าวฟรีสไตล์ก็ได้หนูน้อยพี่น้อง รุ่นเดียวกันเลยพี่น้อง โอ้ เจอกับเหล็กเต็มๆเลยพี่น้อง นี่ผูเลยพี่น้องเอ้ย เอา ไปลุ้นของน้องกรต่อพี่น้อง
มันไผมัน
ครับผม
ครับ
ไป โอ้ คนบ้าดักไก่บ่วงดีดได้เต่าพี่น้อง คนบ้าคนไม่ค่อยเต็มนะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไป น้องกรจะพาไปลุ้นต่อพี่น้อง พี่น้อง ก็ได้เวลาเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากินก็ค่ำคืนนี้เนาะพี่น้อง เช้านี้ก็ได้สิ้นสุดลงเนาะพี่น้อง ได้ก็สรุปก็ได้ตัวหนึ่งนะพี่น้อง ได้หนูตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ วันนี้ก็ถือว่ามีตัวมีแต้มเนาะ ดักหนูตอนคืนเนาะพี่น้อง ตามมาหาอยู่หากินมาเยี่ยมบ่าวฟรีสไตล์พี่น้อง ก็สำหรับเมื่อคืนนี้ก็เดินดักหนูแล้วก็เอาปืนมาด้วยพี่น้อง ปืนลูกดอกเนาะ มายิงหนูได้ตัวหนึ่งก็ได้ไปทำกินเป็นอาหารเนาะพี่น้อง ก็บ่าวฟรีสไตล์ก็ แล้วก็มาดูมาลุ้นตอนเช้าก็ได้หนูไปตัวหนึ่งพี่น้อง ก็เป็นลูกหนูรุ่น 2 เนาะพี่น้อง รุ่นแรกก็ที่ตัวใหญ่อะไร อันนี้ประมาณรุ่น 2 เนาะ รุ่น 2 ของฤดูกาล ก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ ก็ก่อนหน้านี้น้ากรก็ช่วงเขาทำนาเนาะพี่น้อง น้ากรก็มาปักเบ็ดพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็ วันนี้ก็ได้ตัวก็คือแต้มเดียวพี่น้อง แล้วก็ขออนุญาตจบคลิปเนาะพี่น้อง แต่เพียงเท่านี้เนาะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่พี่น้อง บ่าวฟรีสไตล์ก็ไปเตรียมของเตรียมอุปกรณ์กลับบ้านแล้วพี่น้อง ก็จะไปเข้างานเข้าเวรต่อแล้วพี่น้อง สำหรับค่ำคืนนี้ก็น้ากรก็ขอลำลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เนาะ โอกาสหน้า คลิปหน้า คลิปต่อไป น้ากรจะพาไปดักไปทำอะไร ก็เข้ามาดูกันพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปนี้น้ากรก็ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม